สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนมกราคม วันที่ 9 ถึงวันที่ 31 มกรานะคะ เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ของราศีกันนะคะ ราศีกันเกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยาถึง 16 ตุลาค่ะ ธาตุดิน ปลายธาตุมีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีเกิดนะคะ เรามาดูความรักที่มีประเด็นที่เป็นปัญหาของราศีกันกันนะ ขอดูคุณกันหน่อยนะคะ ช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง Queen of Wands 3 ถ้วย 7 ถ้วย King of Swords แล้วก็ Eight of Wands ขอดูเรื่องราวคนรักของคุณกัน คนรักที่มีประเด็นเป็นปัญหากันนะคะ ขอดูเรื่องราวของเขาหน่อยนะ Strength Eight of Swords Eight of Pentacles 5 เหรียญ 9 ถ้วย ขอดู เรื่องราวที่ผ่านมาระหว่างคุณสองคนหน่อยนะคะ เรื่องราวที่ผ่านมาระหว่างคุณสองคนเป็นอย่างไรกันบ้าง 6 ถ้วย 8 ถ้วย Page of Cup 7 เหรียญ Eight of Cup เรื่องราวของคุณกันนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวของการไปเฉลิมฉลองปาร์ตี้นะคะ ได้ไปเที่ยวไปสนุกสนานอะไรมานะคะ ในเรื่องราวที่ ผ่านมาอาจจะไปกินเลี้ยงปีใหม่กันก็ได้เนาะเฮฮาสังสรรค์ปาร์ตี้ เขาเรียกว่าทำเหมือนตัวเองอยู่ได้ทำเหมือนตัวเองมีความสุขเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานเพื่อนฝูงดูไม่ออกว่าฉันมีความทุกข์ใจในใจอยู่นะคะ ตัวของคุณกันพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่ พยายามที่จะต่อสู้กับอุปสรรคที่เกิดขึ้นในใจ อยู่ให้ได้อยู่ในเป็นในพื้นที่ของตัวเองนะคะ พยายามที่จะหาอะไรใหม่ๆเข้ามาทำเพื่อที่จะให้ลืมเรื่องราวที่มันทำให้ตัวเองทุกข์ใจนะคะแล้วก็พบปะเพื่อนฝูง พูดคุยกับเพื่อนฝูงมากขึ้น เพื่อที่จะออกจากจุดที่ตัวเองเป็นกังวลนะคะในเรื่องราวของคุณกันเนาะ แต่ก็ทำไปอย่างนั้นแหละค่ะ เพื่อที่จะให้จิตใจมันสบายขึ้นนะพูดง่ายๆเนาะแต่คุณกันก็ไม่ได้มีความสุขได้มากมายขนาดนั้นหรอก เพราะว่าในใจมันก็ยังคิดถึงอยู่กับเรื่องราวที่เป็นประเด็นเป็นปัญหานะคะ แต่ก็พยายามที่จะอยู่ให้ได้ในพื้นที่ของคุณกันเนาะส่วนคนรักของคุณกันนะคะ คนรัก มีเรื่องราวของ ตอนนี้เขาอาจจะพยายามที่จะอยู่ให้ได้เหมือนกันเนาะเหนื่อยกับปัญหาต่างๆอาจจะมีเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องราวของความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องราวของการใช้ชีวิตหรือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในมุมของเขา ตัวเขาเองรู้สึกว่าต้องอยู่ให้ได้เหมือนกันนะคะอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นเหมือนกันตัวของคนรักของคุณกันน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งเนาะแก้ไขสถานการณ์ได้ดีต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคได้ดีนะคะรู้ว่าการใช้ชีวิตหรือรู้ว่าเรื่องราวของครอบครัวเรื่องราวของปัญหาที่เป็นอยู่มันลำบากมากมันยากมากมันมี อุปสรรคเยอะแยะนะคะแต่เขาบอกว่าเขาจะต่อสู้ให้ได้จะพยายามทำให้ได้แล้วก็อยู่ให้ได้อยู่ในเป็นในพื้นที่ของตัวเองเช่นกัน มีความเหนื่อยแล้วก็ท้อแต่ก็ยังอยากที่จะมีเรื่องราวของความรักดีๆหรือเรื่องราวของการเป็นครอบครัวนะคะในเรื่องราวของการที่อยากจะพยายามประคองในเรื่องราวของความรักที่มันเป็นประเด็นนะคะอยากจะทำอยากจะประคองหรืออยากจะให้ มีการได้กลับมาในเรื่องราวของความรู้สึกถึงแม้มันจะเหนื่อยถึงแม้มันจะยากแต่ก็ยังอยากที่จะมีกันและกันอยู่ในความรู้สึกเนาะเพราะว่า บางคู่บางกรณีอาจจะยังไม่ทันได้แต่งงานกันแต่ก็อยากที่จะมีการแต่งงานมั่นหมายอยากทำอะไรให้มันถูกต้องแต่มันก็มีกว่าจะถึงวันนั้นมันก็มีความเหน็ดเหนื่อยหรือมีปัญหากว่าจะถึงวันนั้นได้มันก็อุปสรรคเยอะแยะแต่ก็อยากที่จะให้มัน ถึงฝั่งฝันของในมุมของเขาแต่เขาก็มีความรู้สึกว่าถ้ามันเหนื่อยมันท้อก็อยากจะพักไว้ก่อนเพราะว่าแลดูว่า พยายามแล้วแต่มันก็เหมือนมีปัญหาเนาะในความรู้สึกของเขาเขาก็เลยนั่งนิ่งๆอยู่ในที่ของตัวเองแล้วดูสถานการณ์นั้นต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงนะคะอาจจะมีเกณฑ์การแต่งงานมั่นหมายหรือมีความคิดว่าฉันจะต้องทำให้ได้ประมาณนั้นก็ได้นะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องราวของการได้บ้านได้อสังหาหรือได้ของชิ้นใหญ่ในมุมของคนรักของคุณกันนะคะประมาณนั้นหรือจะได้เงินก้อนใหญ่ก็ได้นะ ในอดีตที่ผ่านมาระหว่างคุณสองคนมีเรื่องราวของการง้อขอคืนดีกันนะคะอาจจะมีบางคู่บางกรณีเดินออกจากกันไปนะคะแล้วก็รอการง้อขอคืนดีกันหรือมีการง้อขอคืนดีกันไปแล้วแต่ก็มีการไปไปกลับๆอยู่เสมอกับเรื่องราวของความรู้สึกนี้นะคะยังบางทีก็เป็นอารมณ์ที่แบบพออารมณ์เกิดขึ้นก็เหมือนจะเดินจากไปแต่พอเวลารู้สึกมาง้อกัน พูดจากันแล้วก็รู้สึกว่าโอเคให้กำลังใจกันแล้วก็กลับมาคืนดีกันมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะแต่บางคนก็เดินออกไปเลยโดยที่ไม่สนใจว่าจะยังไงเจ็บก็ต้องทนนะคะในมุมของตัวเองก็มีนะแล้วก็ความรักของคุณนะคะอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่เกิดมีความรักใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะมีความรักใหม่ๆเกิดขึ้นในตำแหน่งของเขา รู้สึกถึงเรื่องราวของการเฝ้ามองเฝ้าดูในเรื่องราวของความรักใหม่นะคะบางคู่บางกรณีก็อาจจะเป็นการที่เดินออกจากกันไปแล้วก็ไปเจอความรักใหม่ หรือมีความรักใหม่ที่รออยู่แล้วแล้วก็เดินออกจากคนรักเก่าเพื่อที่จะไปหาคนรักใหม่ก็มีนะคะในบางสถานการณ์บางคู่บางกรณีเนาะเพราะว่าเป็นไพ่โดยรวมนะคะฉะนั้น มันก็อาจจะตรงบางคนบางคนก็ไม่ตรงเนาะสลับกันได้ด้วยนะคะทีนี้ขอดูคุณกันนะคุณกันถ้าคุณกันพูดได้บอกได้คุณกันจะบอกคนรักของคุณว่าอะไร คุณกันพูดได้บอกได้คุณจะบอกคนรักของคุณว่าอะไร ฉันก็ยังรักเธอนะ ยังรักเธอมาก แล้วก็ เป็นการเหมือนเป็นการลักษณะของการ ช่วงชิงให้ได้มาก็ได้นะ หรือเป็นการที่ ต่อสู้เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการก็ได้นะคะ แล้วก็ The Devil 5 ดาบ Devil Devil คือเรื่องราวของความลุ่มหลงมัวเมานะคะ 18 บวกกิเลสตัณหาเรื่องราวของความ เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเก่าก็ได้นะ แล้วก็ Knight of Cup คืออัศวินถ้วยนะคะ แล้วก็สี่ไม้ คุณกันบอกว่าเอาจริงแหละก็ยังรักยังรู้สึกดียังมีเธออยู่ในใจ ด้วยความรักที่มีให้เธอคือคนที่ เป็นคนที่ดีเป็นคนที่ฉันมีความรู้สึกผูกพัน รักลุ่มหลงในเรื่องราวของ 18 บวกด้วยก็ได้นะ มีความเรื่องราวของความรักที่ ออกไม่ได้นะคะ ขายไม่ขาดรักติดบ่วงติดห่วงความรู้สึก ยังคิดถึงวันที่เธอดีกับฉัน ยังคิดถึงวันที่เราดีต่อกัน และยังคิดถึงในเรื่องราวของ ความรักดีๆของเราอยู่เสมอ แต่ด้วยความที่มันมีเรื่องราวของการแข่งแย่งหรือ เป็นการช่วงชิงก็ได้ หรือมีเรื่องราวของการที่ เหนื่อยแล้วก็วางดาบเฉยๆนี่แหละไม่อยากสู้แล้วไม่อยากสู้รบปรบมือกับใครแล้วใครจะเอาไปก็เอาไปหรือใครจะแย่งไปก็แย่งไปเถอะเหนื่อยแต่ก็ยังยอมรับว่ามันคือความรักฉันยังรักเธออยู่เหมือนเดิมแต่ฉันไม่อยากที่จะแข่งแย่งกับใครแล้วอยากที่จะออกมาอยู่ในพื้นที่ของฉันถ้าเธอรักฉันเธอก็คงจะทำอะไรเพื่อฉันแหละฉันก็รอดูวันที่เราสองคนจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งแต่ก็ยังอยากจะยืนยันให้แฟนรู้หรืออยากจะยืนยันให้คนรักรู้เนาะว่าฉันยังรักเธออยู่เสมอเธอคือคนที่ใช่เธอคือความผูกพันเธอคือเจ้ากรรมนายเวรของฉันนะคะยังรักยังห่วงยังผูกพันยังคิดถึงเรื่องราวดีๆต่อกันอยู่เสมอรอวันที่เธอกลับมาเป็นความรักและเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งแต่ตอนนี้ฉันยังไม่อยากที่จะแย่งกับใครฉันไม่อยากที่จะต่อสู้สู้รบปรบมือกับใครเหนื่อยนะคะก็เลยอยากจะพักเบรกอยู่ในที่ของตัวเองรอคนรักกลับมารอได้กลับมารักกันและเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งนี่คือเรื่องราวของคุณกันที่บอกคนรักนะคะ อ่ะทีนี้ขอดูซิว่าถ้าคนรักของคุณกันเนาะพูดได้บอกได้ตอบคุณกันได้เขาจะตอบคุณกันว่าอะไร ถ้าคนรักของคุณกันพูดได้บอกได้ตอบออกมาได้จะตอบออกมาว่า The Death 7 ไม้ 6 ไม้ 3 เหรียญ แล้วก็ Queen of Swords คนรักของคุณกันบอกว่า ความรักที่มัน ได้จบลงไปแล้วหรือได้เลิกลาหรือหลุดออกจากความรู้สึกตรงเนี้ยมีการเดินออกจากกันไปเนี่ย ฉันมีความพยายามที่จะดึง ฉันมีความพยายามที่จะดึงที่จะรั้งที่อยากที่จะให้เธออยู่ในจุดนี้ แต่เธอไม่ฟังฉันเลยเธอเดินออกจากความสัมพันธ์เธอไม่ฟังฉันเธอไม่ เหมือนกับว่าไม่ให้โอกาสฉัน เธอเดินออกจากความสัมพันธ์เธอรู้ไหมว่าฉันเสียใจฉันพยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เธอกลับมาแต่ด้วยความที่ว่าเธอก็มีอีโก้มีฟอร์มในมุมของเธอแล้วก็เป็นอารมณ์ของคนที่ยกดาบอะเหมือนกับว่าในใจเหมือนกับ ไม่ให้อภัยอะค่ะทั้งที่เป็นความรักที่มีต่อกันแต่แลดูว่าคุณกันยกดาบขึ้นมาสูงเลยนะคะตั้งกำแพงไว้ในความรู้สึกว่า ถ้าหากไม่เคลียร์เรื่องความรักที่มันมีประเด็นหรือไม่เคลียร์กับเรื่องราวของความรักที่มันมีมากกว่าเราสองคนเนี่ย ฉันก็ยังไม่กลับนะคะจึงทำให้คนรักของคุณกันมีความรู้สึกว่าพยายามแล้วแต่เธอไม่ฟังเธอไม่ให้โอกาสฉันเลยหรือเธอจะเดินออกอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือก็ เหมือนกับประมาณว่าอยากให้คนรักของคุณกันน่ะเคลียร์แต่คนรักของคุณกันเขาคงจะยังเคลียร์ไม่ได้แต่ก็ยังไม่อยากให้คนรักไปประมาณเนาะยังไม่อยากให้คุณกันไปก็เลยเหมือนประมาณ พูดออกมาว่าเธอทำไมเธอรีบร้อนทำไมเธอใจร้อนทำไมเธอไม่รอเธอให้โอกาสฉันหน่อยสิอะไรประมาณนี้นะคะฉันพยายามทำดีแล้วแต่เธอยังถือดาบถือยกกำแพงใส่ฉันอยู่เลยอะไรประมาณนั้นเนาะ ทีนี้ขอดูซิว่าระหว่างคุณสองคนในวันข้างหน้านะคุณสองคนจะเป็นยังไงต่อไปขอดูหน่อยสิ จะเป็นอย่างไรต่อไปจะกลับมาหากันได้ไหมเนี่ย ขอดูหน่อยนะ The Magician 5ถ้วย 6 7 8 8 ดาบแล้วก็อัศวินไม้ Queen of Cup นะคะในอนาคตของคุณทั้งคู่อาจารย์มองว่า ก็จะมีความฉลาด ปราดเปรื่องในเรื่องราวของฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะจะมีความฉลาดรอบรู้แก้ไขสถานการณ์ได้ดีเนาะแล้วก็จะใช้เทคนิคใช้วิธีการในความฉลาดของเขานะคะจัดการแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งรู้ว่ามันยากรู้ว่ามันมีปัญหารู้ว่ามันแก้ไขยากมากๆแต่เขาก็เสียใจกับสิ่งที่เขาได้ทำ ระหว่างเราสองคนเนี่ยมันมีการเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะมีความอึดอัดในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์อยากจะไปต่อหรือว่าจะพอเท่านี้อยากจะไปต่อก็อยากที่จะกลับมาเป็นความรักเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งแต่พอคิดไปคิดมาแล้วมันมีความรู้สึกว่าด้วยความคิดไงจินตนาการของคนสองคนจึงทำให้ความรักของเราหรือจะเอายังไงดียังยึกยื้อยึกยืออยู่ค่ะในที่อาจารย์เห็นช่วงนี้เนาะอยากจะเริ่มต้นใหม่บางคนก็อยากเริ่มต้นใหม่มุมใครมุมมันไปเลยแต่บางคู่ก็มีความอยากเริ่มต้นใหม่คือกลับมาเพื่อที่จะรักกันแล้วก็เดินไปในทิศทางเดียวกันแต่พอมันติดเรื่องราวของคนคนใดคนหนึ่งที่ ไม่เคลียร์ปัญหานะคะไม่เคลียร์คาราคาซังก็เลยทำให้อีกฝ่ายมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าแบบนี้ไม่เอานะจะเป็นแบบนี้ไม่เอาในปีใหม่แล้วฉันขอให้มันเป็นสิ่งที่ดีๆแก้ไขแล้วก็จัดการเรื่องราวของการเริ่มต้นใหม่ปีใหม่เริ่มต้นใหม่แต่มีแค่เราสองคนได้ไหมอะไรประมาณนั้นนะคะก็คืออยากจะให้คนรักเคลียร์เนาะกับปัญหาเรื่องราวของมือที่3แล้วก็เรื่องราวของคนที่เข้ามาพัวพันยุ่งเกี่ยวที่นอกเหนือจากเราสองคนนั่นแหละนะคะไม่ว่าจะเป็นมือที่3ก็อ่านได้หมดนะคะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงญาติที่เข้ามาวุ่นวายเกี่ยวข้องทำให้ความรักของเรามีปัญหาอ่านได้หมดนะคะอันนี้คือไพ่โดยรวมของราศีกันย์ตั้งแต่วันที่9ถึง31มกราคมเนาะถ้าใครต้องการให้อาจารย์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาหาอาจารย์นะที่เบอร์โทรไลน์นะคะ0884531019 แอดเบอร์โทรไลน์มานะคะ0884531019แล้วก็ทักถามรายละเอียดกับอาจารย์ได้ในเรื่องราวของคิวการดูดวงถ้าแล้วก็ใครต้องการให้คนรักกลับมาทักมาหาอาจารย์ได้นะคะอาจารย์มีวิธีช่วยเนาะแล้วก็ ค่าครูโปรโมชั่นกลางวันนะคะ8นาฬิกาถึง 17นาฬิกาค่าครู299ค่ะโปรโมชั่นกลางวันให้นะแต่กลางคืนยังค่าครูปกตินะคะ599ตั้งแต่ 19นาฬิกาเป็นต้นไปใครสะดวกเวลาไหนทักมาบางคนกลางวันไม่สะดวกก็คงต้องเป็นคิวกลางคืนนะคะแต่ค่าครูปกติไม่ได้ลดเนาะถ้าใครสะดวกก็ทักมาหาอาจารย์ได้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ในช่องให้อาจารย์นะคะน่ารักทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ